ทนายอั๋นบุรีรัมย์ออกมากล่าวถึงกรณีที่คุณเรวัตกลิ่นเกษรอดีตบิ๊กตำรวจอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจะออกมาฟ้องสสพรรคก้าวไกลและประชาชนหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยราคาเครื่องแต่งตัวและวิจารณ์โน้ตอุดมแต้พานิชโดยได้กล่าวว่าหากเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตแล้วในฐานะผู้ใหญ่ก็ไม่สมควรจะไปรังแกเด็กเพราะตามข้อกฎหมายแล้วไม่น่าจะมีความผิดแต่ประการใด
ประเด็นดราม่านะครับกรณีเดี่ยวไมโครโฟนของคุณโนตอุดมแต้พานิชนะครับที่พูดถึงเรื่องของความพอเพียงเนี่ยนะครับและดูว่ากระแสนี้น่าจะจบไปแล้วนะครับก็คงจะเป็นที่เข้าใจกันนะครับถึงการสื่อความหมายของคุณโนตอุดมของทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันดีแล้วนะครับจากเดิมที่มีคนมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยนะครับมันเป็นเข้าข่ายของการจัดช่วงสถาบันหรือเปล่านะครับจบไปแล้วประเด็นนี้นะครับก็เข้าใจว่าทุกอย่างจะจบนะครับแต่ยังไม่นะครับเพราะว่า นะครับก็เป็นอดีตบิ๊กตำรวจนะครับก็คือท่านเรวัต วันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับออกมาบอกว่าจะฟ้องประชาชนที่มาตั้งคำถามที่มาพูดถึงแกนะครับแกบอกเป็นการหมิ่นประมาทแกนะครับประเด็นเรื่องของการพูดถึงแก นะครับที่แกเคยไปพูดเรื่องของคุณโนตอุดมนะครับอย่างนู้นอย่างนี้นะครับกับกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าก็มีประชาชนส่วนหนึ่งนะครับก็ตั้งข้อสังเกตนะครับไปเหลียวเห็นว่าแกใส่ชุดนะครับคอลเลกชันของทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับมูลค่า เจ็ดหมื่น บาท นะครับแกบอกว่านี่เป็นความผิดตามพรบคอม นะครับมันไม่ถูกกับความเป็นจริงอ่ะความเป็นจริงแกไม่ได้มีใส่มาราคาประมาณนั้นอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่แกออกมาและนำสู่การที่แกจะแจ้งข้อกล่าวหากับประชาชนสองคนนะครับเท่าที่ทราบก็คือ คนหนึ่งก็คือสสพรรคก้าวไกลอีกคนก็เป็นประชาชน รู้สึกน่าจะเป็นนักดนตรีนะครับส่วนตัวผมมองว่าก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ที่ท่านเรวัตเองแกก็เป็นบุคคลที่คนไทยนะครับนับถือคนไทยติดตามแกนะครับเป็นจำนวนมากชื่นชม ประวัติของแกนะครับทำนองนั้นเมื่อวันนี้นะครับแกจะมาฟ้องประชาชนที่ เหมือนกับจะนะครับตั้งข้อสังเกตเหมือนกับจะพูดถึงแต่แกมองว่าเป็นการหมิ่นประมาทแก ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไป นะครับจะไปคงไปห้ามอะไรแกหรอกนะครับแกเป็นผู้ใหญ่นะครับรุ่นพ่อผมซึ่งถ้าแกมองว่าแกเสียสิทธิ์ นะครับแกถูกกระทบสิทธิ์นะครับแกต้องลุกขึ้นมาเพื่อรักษาปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงเกียรติคุณของแกก็เป็นเรื่องของแกนะครับแต่ผมก็มองว่านะครับก็ก็เห็นว่านะครับถ้าจะให้สังคมมันมันเดินต่อถ้าจะให้สังคมมันนะครับกระแสดราม่าต่างๆเนี่ยนะครับมันหยุดลงก็ไม่ควรจะไป ต่อกันตอบโต้กันแม้เป็นการใช้สิทธิ์ในทางศาลนะครับท่านเรวัตเองก็เคยออกมาพูดถึงนะครับตั้งคำถามนะครับหรือตั้งเป็นประเด็นเกี่ยวกับคนอื่นเหมือนกัน นะครับก็ก็ไม่สบายใจแหละนะครับที่แกจะออกมาฟ้องแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ผมในฐานะนักกฎหมายวันนี้อยากมาแสดงความเห็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ถามว่าพรบคอมคืออะไรหมิ่นประมาทคืออะไรนะครับหมิ่นประมาทก็คือเรื่องของการไปพูดถึงนะครับคนคนหนึ่ง ในลักษณะที่เป็นการไปด้อยค่าเขาในลักษณะที่เป็นการไปดูถูกดูหมิ่นทำให้คนอื่นรู้สึกเกลียดชังค่าของคนนั้นมันลดลง นะครับพูดใส่ โทรศัพท์ใส่สื่อออนไลน์ก็เป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายยามาตราสามสองแปด นะครับทีนี้พรบคอมคืออะไรพรบคอมก็คือการนำข้อความที่เป็นเท็จต้องเป็นเท็จเท่านั้นนะครับลงไปในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะครับในลักษณะที่เป็นการนะครับหากินในลักษณะที่เป็นการไปหลอกลวงในลักษณะที่ทำให้นะครับ ความมั่นคงของรัฐของชาติไทยนะครับมันถูกกระทบกระเทือนนะครับเรื่องของการที่นะครับคุณเอาสื่อลามกต่างๆลงในระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกับว่าเอาภาพคนอื่นที่มันเป็นการอะไรหลุดๆทั้งหลายเนี่ยนะครับลงไปในสื่อโซเชียลคือวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ของพรบคอมพิวเตอร์ปีห้าสิบหรือปีหกสิบเนี่ยนะครับเขาเน้นตรงนั้นพรบคอมเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าความผิดใดนะครับเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดคือเรื่องหมิ่นประมาทแล้วเขาไม่ให้ใช้พรบคอมบังคับนะครับถ้าเป็นการพูดถึงเนี่ยนะครับให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าการที่ประชาชนไปตั้งคำถามกับท่านเรวัตผิดหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับผมก็ยังมองว่า น่าจะไม่เข้าข่ายนะครับเว้นแต่คือคือผมไม่ได้ดูว่าใครไปด่าท่านเรวัตบ้างเนี่ยนะนะนะครับแต่ถ้าเอานี้พูดกว้างๆก็คือว่าถ้าเป็นการไปพูดถึงกรณีประเด็นว่า ท่านเรวัตบอกว่าโนตอุดม อาจจะผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมเห็นว่าฉันเห็นว่าหนูเห็นว่ามันไม่ผิดอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าพูดกันในหลักการเชิงกว้างๆอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะไม่ผิดนะครับน่าจะไม่ผิดหมิ่นประมาททีนี้เมื่อไม่ผิดหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับมันมีอีกประเด็นนึงก็คือว่า สังคมเขาไปตั้งคำถามว่าการที่ท่านเรวัตเนี่ยนะครับออกมาไลฟ์สดนะครับปรากฏใส่คอลเลกชันเสื้อผ้า หน้าผมอะไรต่างๆรวมกันแล้วราคาประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ทีหลังแกคราวหลังแกบอกว่าออกมาว่าไอ้ที่สังคมเขาบอกว่ามันราคา เจ็ดหมื่น บาทมันไม่ตรงกับความเป็นจริงมันเป็นข้อความเป็นเท็จทำให้แกเสียหายผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผมก็อธิบายไปแล้วพรบคอมพิวเตอร์เจตนารมณ์มันคืออะไรก็มองว่าถ้าตั้งคำถามแบบนี้นะครับก็ไม่ผิดหรอกครับนะครับถามว่าพี่น้องประชาชนเอาราคามาจากไหนก็คงจะอ้างอิงจากนะครับเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับคือสรุปนะครับก็ไม่น่าจะเข้าข่ายผิดแต่ว่าสรุปก็คือว่านะครับก็ไม่ ไม่ว่ากันนะครับถ้าท่านเรวัตจะมาใช้สิทธิ์ทางศาลไม่ว่าจะเป็นการไปแจ้งความนะครับหรือส่งทนายความไปฟ้องศาลเองเพื่อรักษาเกียรติรักษาสิทธิ์ของแกทำได้ครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผมทนายอั๋นบุรีรัมย์สื่อสารได้ก็ไม่อยากจะนะครับให้ไปต่อความยาวสาวความยืดอยากให้ประเด็นทางสังคมซึ่งประเด็นเนี้นะครับเกรงว่าจะลุกลามกันไปนะครับแต่วันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเงียบไปแล้วนะครับก็อยากให้นะครับถ้าอะไรที่มันจะอภัยกันได้นะครับก็ก็อยากให้จบอยู่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ทนายอั๋นบุรีรัมย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Music. Start.